Bum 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 bum.
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสับปะรด ชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Ananas comosus เป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่งนะครับที่มีต้นกำเนิดจากทวีปแอฟริกาใต้ ต้นก็มีความสูงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร การปลูกสามารถปลูกได้ง่ายครับ เพียงแค่ฝังกลบลงดินนิดหน่อยแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ส่วนยอดของผลที่เรียกว่าจุก เปลือกของสับปะรดนั้นภายนอกก็จะคล้ายๆกับมีตาล้อมอยู่รอบผลนั่นเองครับ ในแต่ละท้องถิ่นก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นภาคกลางบ้านเราก็จะเรียกสับปะรดว่าสับปะรดนี่แหละครับ ภาคอีสานเรียกว่าบักนัดนั่นเองฮะ ส่วนภาคเหนือเรียกว่ามนัดหรือมัคคนัดหรือว่าบ่อนัดครับ ภาคใต้เรียกว่าหยานัด ย่านัด หรือย่านนัด ขนุนทอง มะลินะครับ โดยคำว่ายานัดหรือว่าหยานัดนั้น มีที่มาจากภาษาโปรตุเกสนั่นเองครับ สับปะรดเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวครับ สามารถทนทานต่อสภาพแวดล้อมได้ดีครับ เป็นพืชเศรษฐกิจด้วยนะฮะ ที่สำคัญเจริญเติบโตได้ในทุกๆสภาพอากาศ สามารถดัดแปลงเป็นพืชไม้ประดับได้ด้วยนะครับ สับปะรด แบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆนะครับ นั่นก็คือรากที่อยู่ในดินเรียกว่าไม้ดินนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งประเภทที่เขาจะใช้อากาศในการย่อยอาหาร หรืออาศัยอยู่ตามคาคบไม้หรือต้นไม้ใหญ่เรียกว่าไม้อากาศต่างๆครับ คือเหล่านี้เขาจะไม่แย่งอาหารจากต้นไม้ใหญ่นะครับ เขาก็จะเกาะไว้เป็นส่วนใหญ่ และอีกหนึ่งประเภทก็คือเขาจะเจริญเติบโตอยู่ในผาหินหรือว่าโขดหินนั่นเองครับ ส่วนสับปะรดที่เราใช้บริโภคเป็นจำนวนมากก็เป็นไม้ดินนะครับ แล้วก็ยังมีลักษณะบางประการในไม้อากาศนั่นก็คือสามารถเก็บน้ำไว้ในซอกใบเล็กๆได้นะครับ มีเซลล์พิเศษสามารถเก็บน้ำไว้ในใบด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทำให้ทนทานต่อช่วงแล้งได้ดีนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องลองดูนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้ากับลองดูครับ